ขี่จักรยานมากินต้มเลือดหมูครับนี่ร้านอะไร
รถดีครับ
รถหนึ่ง
รถหนึ่ง
รถหนึ่งรถหนึ่งร้านรถหนึ่งครับขี่จากน้ำป้อเหนือมา อากาศที่ดีครับ ถนนเลียบแม่น้ำวังเขตสะพานออเรนจ์ นู่นครับริเวอร์ไซด์ อีกประมาณกี่กิโลแล้วถึงบ้านเอ ยี่สิบ อ่ะทนเอาครับ
The sirens are screaming and the fires are howling way down in the valley tonight. There's a man in the shadow with a gun in his eye and a blade shining oh so bright. There's evil in the air and there's thunder in the sky.
ครับตอนนี้กำลัง จะมาลอดใต้สะพานข้ามโอนะครับไก่แจ้ครับไก่แจ้ นี่ครับ บรรยากาศแถวนี้ร่มรื่นนะครับต้นไม้เยอะแยะเลยครับ เขตพื้นที่ ชุมชนท่ามะโอนะครับนี่ครับ แหมลอดใต้สะพานแล้วเห็นไหมครับ
That's pure and good and right. And wherever you are and wherever you go.
นี่ครับกำลังจะลอดแล้วครับกำลังจะลอดแล้ว
So I gotta get out, I gotta break it out now.
บรรยากาศเย็นครับร่มรื่นครับเจ็ดโมงหน่อยๆครับตอนนี้ถึงบ้านก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแปดโมงนะครับจะถึงบ้าน อะไรมีสะพานหลังค่ายสองอัน อันนี้ก็เราก็อยู่ หลังค่ายของจริงครับแต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อ่าอยู่แถวต้นต้นธงชัยครับ
ต้นธงชัยนะครับอีกประมาณ เจ็ดแปด โลแล้วครับจะถึงบ้านนะครับตอนนี้ก็
บ้านแล้วครับ
ตากอากาศไปก่อนครับอากาศดีๆนะครับตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบ แล้วครับประมาณ เทศบาลอะไรนะ
พี่ชัยครับ
ตำบลพิชัยแล้วครับ อีกประมาณแปดร้อยเมตรก็จะออกป้าปากซอยถนนลำปางเจ้ห่มนะครับอีกสักครู่ครับ
The gates of heaven, I'll come crawling on back to you.
นี่ฮะไอติมครับ
คลาสสิกนะ
วันนี้ เมื่อกี้ว่าอะไรใครเลี้ยงนะ
เดี๋ยวผมเลี้ยงครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอตูนะป้อเหนือจะเลี้ยงเองครับ
จ่าย ด้วย ผ่านแอปมือถือนะครับมีมือถือเครื่องเดียว
เออแอปมือถือ <laughs> ได้มาแล้วครับโอวัลตินช็อกโกแลต อร่อยเขาบอกว่าอร่อยแน่นอน อ่าเดี๋ยวกินเสร็จต้องมีน้ำด้วยนะซื้อน้ำด้วย นี่สปอนเซอร์คนละขวดครับ เนี่ย
Well, I know that I'm damned if I never get out. I know that I'm damned if I do.
ร้อยห้าสิบซีซี
ชอบสีน้ำเงินว่ะ
ไอติมครับไอติม
น้ำเงินตัดดำเนี่ยผมชอบมากเลย
ปั่นจักรยานมายี่สิบกิโล กินไอติมโอ้โห มันจะลดตรงไหนเนี่ยน้ำหนัก
Gotta be damned, you know I wanna be damned, dancing through the night with you. Well, if I gotta
ไอติมเสร็จแล้วตามด้วยสปอนเซอร์ โอ้หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
โทษครับ
ชน
หมดแก้ว
หมดแก้วหมดขวดเมาแน่นอน
Dancing through the night, dancing through the night, dancing through the night with you.
เฮ้ยเป็นไงบ้างครับวันนี้เราวิ่งกันประมาณเท่าไหร่กี่กิโลนะ
ยี่สิบกว่าครับ ยี่สิบกว่าโลครับ
ยี่สิบกิโลครับตอนนี้ครับถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ รู้สึกไงครับวันนี้ไม่ได้ขี่ตั้งนานรู้สึกไงครับ
โอเคครับร่างกายสดชื่นมากครับ
วันนี้ร่างกายสดชื่นนะครับกินไอติมกับสปอนเซอร์คนละขวดแล้วครับถึงบ้านแล้วครับในระยะทางสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยว จะไปดูในรายการทีแล้วว่าเราวิ่งมากันกี่กิโลนะครับเอาแค่
ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่แดดนี่ร้อนมาก
โอ้แดดร้อนมากวันนี้โอ้ แล้วพบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวชวนไอเคมาขี่ด้วยนะครับ
เจอกันแน่นอน
It's over, you know, we'll both be so alone. Like a bat out of hell, I'll be gone when the morning comes. When the night is over, like a bat out of hell, I'll be gone, gone, gone. Like a bat out of hell, I'll be gone when the morning comes. And when the day is done and the sun goes down and the moonlight shining through, then like a sinner before the gates of heaven, I'll come crawling on back to you.
Then like a sinner before the gates of heaven, I'll come crawling on back to You.